อันนี้แตงโมกรอบนะครับ มีรสชาติ เดี๋ยวฟังเสียงครับ ฟังเสียง กรอบมากครับผมนะ ฟังเสียงแล้วกรุบกรุบกรุบนะครับ
โอ้ อยากกันนะ โอ้ โอ้ อยากกันนะ
อ่ะ อยากกินแล้ว เอาใส่ ลองดูครับ ลองดู
นี่
กินได้ครับ
นี่
แตงโมกรอบ
แตงโมกรอบครับผม
แตงโมบ่าเต้าบ้านเฮาเนี่ยนะ
ใช่ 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 ใช่
แต่ครับนี่
เป็นยังไงบ้างครับ รสชาติ
เหมาะเลย
เหมาะครับ โอ้ ครับผมนะครับ
อีกา อีกา
ครับผมนะฮะ ก็อร่อยนะครับ อาหารตรงนี้นะครับผมนะฮะ ยังไงฝากด้วยนะครับ เมนูสุขภาพนะครับ
ครับ
ครับ กินแล้วอีกช่วงหนึ่งอาจจะเป็นกล้ามก็ได้
เหมาะขนาด อีกา อีกา
ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ พี่ทำส่งต่างประเทศแล้วก็ในไทยมีหรือยังครับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังผลิตในส่งผลิตและจำหน่ายในไทยครับ
ครับ
ตอนนี้แต่ว่าโรงงานเราได้ระบบของ อย. แล้ว
ครับ
อย. แล้ว ตอนนี้เราได้ระบบของ GMP Codex แล้วก็ HACCP อีก
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สามารถส่งออกได้ต่างประเทศแล้วครับ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้เตรียมส่งออกแล้วครับ
ครับผม ส่งออกประเทศนะครับผม
ครับ
ยังไงนะผมนะ ฝากคนไทยด้วยละกันนะครับผมนะ อย่าลืมของไทย ผลิตภัณฑ์ไทย ช่วยกันใช้ ช่วยกันกิน ช่วยกันจ่าย ขอบคุณมากครับ ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยละกันนะครับผมนะฮะ
แล้วคุณแบงค์ทำอะไรล่ะ
โอ้ ทำอะไรครับผม อร่อยมากครับผม แอบกินอยู่คนเดียวเลย
แตงโม
ครับผมนะ
แตงโมอร่อยมากครับ
โอเคครับ
ฝากติดตาม ฝาก
ฝากอะไรครับ ฝากอะไรครับ
สั่งซื้อ สั่งอะไรครับ
ครับผมนะ
ไปเป็นกับแกล้มนะ
ครับผม
ฝากสั่งซื้อด้วยนะครับผม
โอเคครับผม ครับผมนะฮะ
พกได้
โอเค โอเค ครับ
พกใส่กระเป๋าไว้เป็นกับแกล้มได้นะคุณ
พกได้ครับ มันเป็นสแน็คครับผม
โอเค โอเค
กินได้ครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ก็ว่าจะไปจีบสาวบ้านเด่นสันทราย แต่ดันมาโจกหายสาวบ้านเด่นสันทรายบ่มี จะไปหาสาวตี้ไหน ก็ตึงบ่ค่อยจะมีนะ มันเป๋นอย่างอี้ เดี๋ยวจะเล่าหื้อฟังนะ สาวป่าซางนั้นเป๋น